สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปขุดขุมทรัพย์ในเกม Roblox ใน mod ที่มีชื่อว่า Thief Simulator สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับไนท์นะครับ วันนี้ไนท์จะมาเล่นเกม Roblox นะฮะ เป็นภาค Thief Simulator ซึ่งมันจำลองให้เราเป็นโจรในเมือง เราก็ปล้นไปเรื่อยครับ เก็บของไปเรื่อย ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาขุดขุมทรัพย์ แหล่งปั๊มเงินชั้นดีนะ แหล่งปั๊มเงินชั้นดีเลย ในช่วงคริสต์มาสเขาเรียกว่าขุมทองคริสต์มาสแล้วกัน มาไม่รอช้าเราไปกันเลยดีกว่า ไปครับทุกคน นี่ทุกคนมันจะอยู่ตรงนี้ Christmas World ตรงนี้ เราก็กระโดดลงไปเลยบรึบออกมาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ จะเป็นเมืองคริสต์มาสนะทุกคน มีรถขับได้นะทุกคนรถอ่ะ นี่เราก็เก็บกล่องได้นะ เราก็เก็บไป ปึ๊บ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 เก็บไปทุกคน โทรศัพท์นะ ว้าว เราขับรถได้ทุกคน จริงๆตรงนี้ทุกคนมันต้องใช้บัตรผ่าน เนี่ยบัตรอันเนี้ย จริงๆเราหาได้เนี่ยตามพวกกล่องที่อยู่ในเมืองนี้เลย ตอนนี้มันเปิดได้แหละแล้วอีกอย่างหนึ่ง แหล่งขุมทรัพย์มันจะมีสองฝั่งทุกคน แนะนำฝั่งซ้ายก่อนเลยแหล่งขุมทรัพย์ อุ้ย ผมลืมเอากุญแจเข้ามาทุกคน ทุกคนต้องหากุญแจนะกุญแจหาได้จากฝั่งนี้ นี่เราเข้าไปเอากุญแจก่อน กุญแจวิธีการเข้าเลย ขึ้นข้างหน้าไม่ได้เราต้องขึ้นข้างบน ทุกคนต้องมีตัวล็อกก่อนนะเพราะว่ามันต้องใช้เนี่ยใช้งัดประตู เข้ามาได้แล้ว เราวิ่งเลยมีอะไรเนี่ย โอ้เน่ามากเดี๋ยวเราพาเราไปหากุญแจกันเลยดีกว่า เลี้ยวขวาทุกคนเปิดออกไป อียา เงินหล่นทุกคน วิ่งมา เปิดมาตามทางเลย เนี่ยจริงๆกล่องพวกนี้เปิดได้นะทุกคนเผื่อมันมี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงบัตรที่ผมบอก คือมันเอาไว้เข้าประตูใหญ่เข้ามาข้างใน นี่ทุกคนเราจะมาเก็บกล่องกุญแจกัน นี่กุญแจมันจะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ เอาไว้เข้าตรงนู้นทุกคนแต่ว่ากุญแจผมมีเยอะมากจริง ผมก็จะเก็บไป เราจะไม่เก็บอะไรเลยนอกจากกุญแจนะทุกคนเพราะว่า ทรัพย์เรามันเยอะอุ้ย เจอแล้วทุกคน เจอพอดีเลย ไม่ได้เราหนี โอ้ยเราโดนยิงคน เราหนีแล้ว นี่ทุกคนเข้ามาเราก็ต้องข้ามดีๆนะตกไปตายนะครับทุกคน ยิ่งติดตำรวจงี้โดนจับนะทุกคนติดคุกเลย ลงอันขวาสุดไปเลย ทุกคนทาดาน เป็นไงล่ะ ขุมทรัพย์ ทุกคน เราเก็บเลยเราไล่เก็บเลยทุกคน ทองนี่ขายได้ 1,200 นะเพชร 2,000 ส่วนไอเนี่ย ruby necklace เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ600ไหมอ่ะ ส่วนมากผมจะเก็บ เพชรกับทองให้ได้เยอะที่สุด เนี่ยตุ้มหูเนี่ย600ผมจะเก็บเพชรกับทองให้ครบให้เยอะที่สุดก่อนเอออันนี้ก็แพงนะอันนี้800สีแดง ruby earring นี่เก็บเพชรกับทองก่อน มาครับคนเราก็เอาเลือกเลยช้อปปิ้ง เหมือนเราอยู่ในห้องเซฟแบบห้องเซฟธนาคาร โอ้ทุกคนเก็บหมดแล้วใช่ไหมทุกคนจะเหลือที่ว่างในกระเป๋าใช่ไหมเนี่ยทุกคนจะเก็บพวกเนี้ยไปขายเลยก็ได้นะเก็บทั้งหมดเลยอะ แต่จริงๆแล้วอะถ้ารออีกแป๊บหนึ่งอะรอมันรีอะทุกคน เพชรมันจะขึ้นมาใหม่ อุ้ยทุกคนเข้ามาได้ไงเนี่ยคุณเข้ามาได้ไงเนี่ย คุณเข้ามาได้ไงคุณจะยิงผม คุณจะยิงผมเหรอ คุณยิงผมไม่ได้หรอกโอ้โห ทุกคนเกือบตาย มันร้ายกาจมากทุกคน เกือบตาย เราเจอคนเราต้องหลบนะทุกคนเห็นเขาถือปืนมานี่ไม่ได้แล้วเราเก็บก่อน เพราะเราจะไปกดขายทั้งหมดแต่ผมขี้เกียจเลือกทีละอันผมไปเอาของมาเก็บดีกว่า เราต้องซื้อปืนไปป้องกันตัวนะเรากดขายทั้งหมดนี่เราเก็บไม่หมดเลยอ่ะได้น้อยแน่เลย 28,000 ทุกคน ไม่เป็นไรถือว่าเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราแก้แค้นกันดีกว่า เราซื้อปืนก่อนเลยเราโกรธมาก เราหาตังค์ได้เยอะอยู่แล้ว โอ้โหอันนี้ 500,000 ทุกคนตังค์ไม่พอ โอ้โหอันนี้ 100,000 ทุกคน นี่ 35,000 โอ้โหทุกคน 100,000 เนี่ยตายไปไม่คุ้มเลยนะเนี่ย จริง damage มันเท่ากันอ่ะเราซื้อ 35,000 พอไหมอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็จริงๆแล้ว 8,000 อ่ะเนี่ยผมเอา 8,000 ก็พอผมแม่นไง เราก็ต้องเข้าไปเอาการ์ด กับกุญแจ เข้าก่อน เราโกรธมากเราพกไปแค่นี้พอทุกคน เตรียมปืนดีๆครับทุกคนเราจะโดนฆ่าเอา โดดลงไปเลย วับ เราไม่หาแล้วเราจะไปแก้แค้นกันก่อน ไปแก้แค้นก่อนผมไม่เคยได้มากกว่า500เลยผมพูดจริง โกรธผมโกรธมากคุณทำผมโกรธอ่ะ ผมต้องฆ่าคุณซะหน่อยละ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรนะของเราไม่หายนะ ของเรายังอยู่นะเราไม่ได้โดนจับของเราอยู่ แต่ถ้าเราโดนจับของเราจะหายหมดเลย ไปต่อเลยอุ้ยทุกคนรถหายเพราะว่าผมเพิ่งเอาไปตะกี้ไง ไม่เป็นไรรถเยอะอยู่แล้วไป เราจะไม่ตกนะตอนนี้เราจะต้อง วิ่งดีๆตั้งใจวิ่ง ตั้งใจวิ่งไปวิ่ง โอ้โห เดี๋ยวเราถือปืนรอเลยทุกคนเผื่อเขามาอีก นี่อ่ะเสร็จแล้วเราก็รอมันรีแป๊บหนึ่ง เราก็กดดูรีหรือยังอ้าวรีแล้วทุกคนเห็นไหม กล่องมันจะรีอ่ะเราเก็บได้จนเต็มเลยนะดูดิ เน้นเพชรเน้นทองทุกคน ถ้าเกิดแบบเราขี้เกียจรอแล้วเราสามารถเก็บตุ้มหูไปเลยก็ได้นะถ้าเราแบบเราขยันมาแบบมาบ่อยๆดีกว่าอะไรเงี้ย มา เนี่ยเต็มแล้วนะจริงๆกลับได้เลยนะตอนเนี้ย ลุยกันเลย เราก็ขายเลยทุกคนแต่ผมอ่ะผมไม่ชอบกดขายทีละชิ้นอ่ะ ผมเลยต้องเอาบัตรไปเก็บเพราะผมขี้เกียจเข้าไปเก็บข้างในอ่ะ เผื่อบางทีมันไม่มีอะไรเงี้ยผมขี้เกียจเข้าไปเก็บใหม่อ่ะผมเดินมาเอาที่เซฟดีกว่า ส่วนปืนเราเก็บไว้ได้ฮะเราถือขายมันจะไม่หายนะถ้าเราถือปืนไว้ ถือปืนไว้เรา sell all เลย เห็นปะ 78,000ทุกคน เยอะไหม เยอะอยู่นะทุกคนเดี๋ยวไปกันอีกทีหนึ่ง อีกรอบละ50,000ทุกคน โอเค รอบละ50,000ทุกคนเราก็จะได้ แต่ว่าอุ๊ยพี่ตายเอ้ยโอ้โหพี่แบบตายทุกคนดีนะมันไม่เห็นพี่ มันเห็นแล้วแต่มันวิ่งเข้าไปแล้วไปครับผม เราอย่าตกก็พอเราต้องขึ้นดีๆเฮ้ยปุ๊บ ปุ๊บเฮ้ยปุ๊บ เฮ้ยปุ๊บเฮ้ยปุ๊บปุ๊บเอ้ยมีคนด้วยเนี่ยเราดูก่อนนะเดี๋ยวเราตาย ของรู้สึกของ ถ้าเราโดนยิงตายเหมือนของจะตกนะจริงๆของตก ของเราจะตกหมดเลย คนอื่นก็เก็บของเราไปเลย ไปครับทุกคน เก็บเรื่อยๆนะทุกคน เราก็รอมันรีได้นะ รอมันรีก่อน เวลาเราออกเราก็5 6โอ้โหจะเต็มแล้วนะ โอ้รีแล้วทุกคน รีแล้วทุกคน พี่เน้นทองกับเพชรนะ อย่างที่พี่พูดเลย อย่างอื่นพี่จะเอาออกทั้งหมด ผมต่ำตอนนี้ผมว่าน่าจะมีสัก 50,000 ได้แล้วมั้งตอนนี้ นี่ไม่ใช่เพชรธรรมดานะ นี่เพชรต่างประเทศนะเนี่ย ร้องเพลงเพราะด้วย เพชรสหรัฐ ขอโทษ มีเพชรกับทองอะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยกลับเราเซิร์ชก่อนไหนๆก็รีแล้ว ทองไป ไม่มีเราก็ดูให้หมดอีกทีก็ได้ครับ เผื่อมีเพชรเรา อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนเราจะโดนยิง ทุกคนเรา
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ทุกคน เราไม่น่าโลภเลยทุกคน ทุกคนเราจะเข้าอยู่แล้วอะ ให้ตายเดี๋ยวทุกคน เราต้องไปนั่งเก็บใหม่ ไม่ไหวนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาปืนไปฆ่ามันนะ เดี๋ยวก่อน เราเริ่มไม่ไหวกับมันแล้วนะ เราโดนฆ่าอย่างเดียวเลยนะ เราจะเป็นหนูน้อยที่โดนฆ่าไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะซื้อปืนมาได้ยิงคนละ เรารู้สึกว่าคนเยอะนะ 95,000 เราซื้อไปเลยเรารวยเราหาตังค์ง่ายอยู่แล้ว เอ๊ะแต่เราไม่มีชุดเกราะนะ เดี๋ยวพี่ดูราคาก่อนนะ 500,000 แม่เจ้า ไม่ได้การแล้ว 38,000 ทุกคน เราใส่เกราะนี้ก็พอแล้วเนาะ เกราะเขียวพอแล้ว เราได้เกราะได้ปืนแล้ว เดี๋ยวเราไปเปรี้ยวกันเลย มาหมด เนี่ยออกจากนี้ก็หมดเขต safe zone แล้วทุกคน ทุกคน อันนี้มันโหด คนมายิงเราแล้ว อ้าว ทุกคนมันตายได้ไง ทุกคนเขาตายได้ไงอะ งงมาก อยู่ดีก็ตาย เราเก่าแล้วตอนนี้ ปืนอะแต่พี่ไม่รู้อยู่ตรงไหน โอ้ทุกคน มาแล้ว เราได้ของดีมาแล้วทุกคน ของแรงครับทุกคน แรงมาก ผมว่าแล้วทำไมผมโดนแป๊บเดียวตาย มันแรงอย่างนี้นี่เอง ปืนดีมาก แล้วเราลองดูปืนธรรมดาดู ว่ายิงกี่นัด โอ้โหปืนนั้นแรงกว่าเยอะเลย จริงปืนแรงนะเขาถึงว่าเป็นปืนแรง
Time is 11:01 3. Any 19 semis respond to 200 East Main Street. They have a disposition.
โอ้โห ไม่โปรทุกคนดูดิ เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอฮะเปรี้ยวเหรอ โดดสูงเหรอ โดดสูงเหรอ โดดสูงมากเหรอ ไม่ โอ้มีโกลเด้นชิคด้วยทุกคน เต็มละเอาไปละ อยากรู้เหมือนกันว่ามัน ขายได้เท่าไหร่อันนี้500โอ้เงิน1,200นะ เหรียญ400เหรียญไม่น่าเก็บนะทุกคน เหรียญไม่น่าเก็บ โอ้โหลองดูโอ้โห3,000ทุกคน อันนี้พี่ว่า โอเคพอๆกับคริสต์มาสเลยนะ จริง โหตำรวจ เฮ้ยมันยิงแรงอ่ะ มันยิงแรงจังวะ เก๋าเหรอ เก๋าใช่ไหม ได้ เก๋าใช่ไหมเก๋าใช่ไหม เก๋ามันเก๋าอ่ะมันเก๋าอ่ะมันต้องการอ่ะได้ดิ จัดให้เลย มันยิงแรงจัง ก็ละ20เองเหรอ ได้ได้ได้ ได้ ต้องเอาเกาะดำมาใช้ มันใช้เกาะดำ ไปสู้กับมันทุกคน ผมว่าปืนม่วงไว้ละ ในการแล้วกันเด็กๆพวกนี้ ผมคิดว่าปืนม่วงเราอยู่ เจอชุดใหญ่แน่ เจอชุดใหญ่แน่ โอ้โหเกาะแพงครับด้วยว่าแล้วทำไมกระถึกจัง ขอร้องน้องอย่าเปรี้ยวขอร้องน้องอย่าเปรี้ยว โอ้ อันนี้ เอาหมดอะ ซื้อปืนมาดีไปซื้อปืนมาดี ไปเก็บของก่อน ไปเก็บของก่อน ไหนใครเปรี้ยว ใครเปรี้ยวไหนใครเปรี้ยว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของไนท์ด้วยนะครับ